รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จะมาขออนุญาตท่านประธานและที่ประชุมในการตอบประเด็น ซึ่งมีการซักถามกันในหลายวาระในวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของ Digital Wallet นะครับซึ่งเป็นนโยบายธงหลักนโยบายหนึ่งของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกครับ ในประเด็นแรกเลยนั้นเนี่ยผมมีความจำเป็นจะต้องยืนยันในหลักคิด ในกรอบคิดของตัวนโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet ให้กับพี่น้องประชาชน ในหลักคิดของมันนั้นเนี่ยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่าไม่ใช่เรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งคะแนนเสียงระหว่างการเลือกตั้ง แต่เราเนี่ยได้เห็นแล้วว่า สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายสักนโยบายหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก ซึ่งโครงการ Digital Wallet นั้นเนี่ยหลักคิดสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ชุมชนทั่วทุกภูมิภาค ด้วยกลไกที่ใช้บล็อกเชนซึ่งจะสามารถทำให้เราเขียน contract ของบล็อกเชนเพื่อที่จะกำหนดกรอบในการที่จะสามารถใช้จ่ายเงินที่อยู่ในกระเป๋าดิจิทัลได้ เพราะฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในจุดใดของประเทศก็ตาม หลักคิดที่2ของนโยบายนี้ต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่าเป็นหลักคิดในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ของเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทย เพื่อที่ให้ประชาชนคนไทยทุกคนนั้น ในอนาคตจะสามารถได้มีกระเป๋าเงินอยู่2กระเป๋าครับ1คือกระเป๋าเงินสดที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน 2คือกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งจะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี้รองรับจนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกได้ เป็นโอกาสซึ่งกำลังจะมาถึงและเราจะต้องคว้าให้ได้ผ่านโครงการนี้ ประเด็นที่2ครับแหล่งที่มาของงบประมาณผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่ามีประเด็นที่ได้พูดคุยกันอย่างหลากหลาย ซึ่งผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้มีความ ระมัดระวังครับในการอภิปรายแล้วก็เสนอความคิดเห็นโดยเฉพาะในเรื่องการชี้นำสังคมในเรื่องแหล่งที่มาของรายได้นะครับเพราะกระบวนการที่เราอภิปรายในสภาเนี่ยเป็นที่เปิดเผยและอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดและก็กระทบกับความน่าเชื่อถือรวมถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเรื่องของกรอบวินัยทางการเงินการคลัง แต่สำหรับรัฐบาลนั้นผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิก ผ่านท่านประธานไปว่าเรายึดมั่นในเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังเป็นหลักนะครับเราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่า ตัว หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ กองทุนประกันตนก็ตามนะครับมีการนำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ซึ่งในส่วนเหล่านี้เรารู้ถึงวัตถุประสงค์ของตัวกองทุนของตัวเม็ดเงินนั้นดีครับและเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมันและเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิด นะครับอันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับกระบวนการที่เราจะทำเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะมีความชัดเจนครับเราจะขอเวลาในการไปตรวจในรายละเอียดแล้วก็เดินหน้าโครงการสุดท้ายจะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรอบการใช้เงิน รวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการ รวมถึงแน่นอนครับกระบวนการที่เราจะเอางบประมาณเนี่ยมาใช้คืนให้หมดในระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะแน่นอนนะครับ ไม่เป็นการกู้เพิ่มและยึดหลักกรอบวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดอันนี้ขอยืนยันผ่าน สภาผู้แทนรัฐสภาแห่งนี้ ประเด็นต่อมาครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจของ Digital Wallet เนี่ยนะครับก็มีประเด็นที่สอบถามกันมามากซึ่งเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบเรียนต่อที่ประชุมเช่นเรื่องของกรอบระยะทางนะครับ4 กิโลเมตรกรอบระยะเวลาซึ่งพวกเราต้องเรียนด้วยความเคารพครับขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นนะครับมีข้อเสนอมามากมายครับจากภาคประชาชนรวมถึงสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณนะครับเราก็จะเก็บเอาข้อเสนอแนะข้อแนะนำเหล่านั้นเนี่ยไปพิจารณาในภาพรวมเพื่อที่จะ แน่นอนครับหาหนทางที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับกระบวนการใช้เม็ดเงินผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายข้อสรุปจะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะเป็น4 กิโลเมตรจะเป็น8 กิโลเมตรหรือจะเป็นกรอบลักษณะใดเนี่ยนะครับเม็ดเงินทั้งหมดจะถึงมือพี่น้องประชาชนและเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่เราตั้งเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเด็นต่อมาครับในเรื่องของ การเอื้อทุนใหญ่รวมถึงการดำเนินการซึ่งอาจจะเกิดราคาที่ไม่เป็นธรรมนะครับเรารับฟังด้วยความ ระลึกถึงความหวังดีของท่านครับแต่โดยหลักคิดแล้วต้องกราบเรียนว่ารัฐบาลเราไม่ได้มองพี่น้องประชาชนเป็นผู้ร้ายนะครับเราคิดว่าพี่น้องประชาชนส่วนมากเนี่ยเมื่อได้เงินไปแล้วจะสามารถจัดสรรการใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์โดยหลักคิดนี้เนี่ยนะครับจะประกอบกับนโยบายมากมายของภาครัฐไม่ว่าจะผ่านองค์กรใดๆหรือว่าผ่านหน่วยงานของรัฐใดๆซึ่งประกอบกันเข้าแล้วเนี่ยนะครับกลไกการใช้เงินเม็ดเงินจาก Digital Wallet เรามีความเชื่อมั่นครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งคือใช้ในการบริโภคที่เป็นประโยชน์สองใช้ในการบริโภคซึ่งจะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนของตนเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนในบ้านของพี่น้องประชาชนเองเนี่ยเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ เงินเม็ดเงินเนี่ยสุดท้ายจะไหลไปรวมอยู่ที่ทุนใหญ่มีการพูดคุยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ โครงการ เติมเงินผ่าน Digital Wallet ไม่มีการ เลือกปฏิบัตินะครับเราไม่ได้เลือกว่าสุดท้ายแล้วทุนใหญ่หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อจะไม่สามารถเข้าโครงการได้อันนี้ด้วยความเคารพมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนและเราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการที่จะเลือก กิจกรรมที่เขาจะทำแต่แน่นอนครับรัฐก็จะมีนโยบายมีโครงการที่จะประกอบกันเข้าเพื่อที่จะจูงใจให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้เม็ดเงินนี้อย่างเป็นประโยชน์ขณะนี้มีการรวมกลุ่มกันของพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดจำนวนมากครับในลักษณะของการเข้ากลุ่มกันเพื่อที่จะนำเม็ดเงินนี้1ไปต่อยอดอาชีพ2ไปรวมกลุ่มเพื่อจัดกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน นะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแนวความคิดของพี่น้องประชาชนซึ่งต้องเรียนด้วยความเคารพครับ ล้ำหน้าไปกว่าพวกเราที่นั่งกันอยู่ในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ด้วยซ้ำ นโยบายนี้เมื่อลงไปแล้วพี่น้องประชาชนจะสามารถแตกยอดความคิด รองรับกับเม็ดเงินที่ลงไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรามองภาพได้เห็นถึงแม้กระทั่งว่าการรวมกลุ่มกัน เพื่อซื้อปัจจัยการผลิต ซึ่งมีต้นทุนสูง และจะเกิดประโยชน์กับการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชนในการประกอบอาชีพในการประกอบ สร้างรายได้ใหม่ๆ และสุดท้ายเนี่ย จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นการแชร์ริ่งของสินทรัพย์ นะครับการแชร์ริ่งก็คือการแชร์ของสินทรัพย์เช่นเรื่องของเครื่องจักรการเกษตรขนาดใหญ่อะไรต่างๆนะครับ ต้องให้ความมั่นใจ กับรัฐสภาแห่งนี้ครับว่ารัฐบาลเชื่อมั่นในพี่น้องประชาชนว่าเขาจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุดและจะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำประโยชน์ให้กับชุมชนของตนกับพี่น้องประชาชนเองนะครับทุกบาททุกสตางค์ด้วยความที่เป็นระบบบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีในพื้นฐานนะครับสิ่งที่จะยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ได้ว่า ไม่มี เทคโนโลยีใดซึ่งจะมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เท่ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันกับพี่น้องทุกท่านกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์และตรวจสอบได้ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับขอบพระคุณครับ